สวัสดีครับผมหนพันพยากรณ์จากเพจพันพยากรณ์ ดวงประจำเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านใดที่มาฟังคลิปนี้ต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่านี่คือการทายดวงแบบมหาภาคไม่ใช่ดูส่วนบุคคลฟังเป็นไกด์ๆไปไม่ใช่สาระสำคัญขนาดชะตากูฟ้าลิขิตไม่ใช่ ดูเป็นแนวๆไปก็พอแล้วแต่ท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถทักเข้าไปในส่วนของแอปบ้านฟ้าแชทเพจบ้านฟ้าเท่านั้นนะครับพันพยากรณ์ทางเรามีแอดมินคนรอบต่อท่านยี่สิบสี่ชั่วโมงอันนี้แล้วแต่มันตื่นเลย พี่น้องลัคนาราศีมิถุน เดือนนี้มีข่าวใหญ่สำหรับพี่น้องมิถุนโดยเฉพาะ นะครับที่ผ่านมาพี่น้องมิถุนอยู่ในสภาพที่แบบดีไม่สุดชั่วไม่จริงนะ ไอ้เหี้ยครึ่งๆกลางๆเลยอ่าดีก็กลางๆ <laughs> ชั่วก็กลางๆเหตุที่เป็นงี้คือดาวบัพเคราะห์กับดาวสุภเคราะห์มันครึ่งกลางๆครับอันดับแรกก็คือดาวพฤหัสก่อนเลยดาววาสนาทับลัคนาให้คุณก็จริงครับแต่ให้ได้ไม่เต็มที่อ่ามาตรฐานก็ส่วนหนึ่งในภพการงานของท่านเนี่ยภพที่ดาวเจ้าบ้านพฤหัสเนี่ยนะในบ้านเขาเนี่ยโดนพระเสาร์กดหัวอยู่มันก็เลยแบบออกมาครึ่งครึ่งกลางๆโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานเลยโดยตรงเลยนะเอาละครับข่าวดีสุดติ่งเลยครับหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองทุ่มสิบเก้านาทีพระเสาร์จะถอยออกจากภพการงานยาวไปถึงต้นปีหน้าไปเลยจ้าตบมือรัวๆ โอ้โหเยี่ยดีโคตรๆกูบอกเลยอ่านะก็เรียกว่า พลิกจากหน้ามือเป็นหลังตีน อ่าเพราะว่าไม่ใช่แค่เสาร์กดอย่างเดียวนะครับที่ผ่านมาเนี่ยตัวเสาเองก็โดนพระอังคารคู่ทะเลาะคู่ชังเล็งสวนมับก็ให้ก็เรียกว่าหงายเลยคราวนี้อ่าแบกรับอย่างที่ไม่พอไอ้เหี้ยมีเรื่องด้วย เอาละครับจบแล้วครับหลังจากวันที่ยี่สิบสามสิงหานี้เป็นต้นไปการงานจะเริ่มไหลๆแล้วผมจะจำแนกดาวให้ดูกันนะครับว่าทำไมการที่พระเสาร์ถอยในครั้งนี้มันมีผลกระทบกับท่านในแง่ที่บวกกับท่านมากๆในการถอยนะฮะข้อแรกก็อย่างที่ว่าครับเสาร์ถอยทำให้อังคารปลอดโปร่งตัวอังคารเองซึ่งเป็นเจ้าเรือนลาภะหรือลาภผลเล็งเข้าเรือนการงานได้อย่างเต็มที่นะครับไม่มีอะไรมาขัดแล้วและการที่พฤหัสซึ่งเป็นดาวการงานโดยตรงไม่โดนเสาร์ยึดบ้านนะที่ผ่านมาโหโดนกด จึงทำให้พฤหัสเนี่ยมีพลังเต็มสูบนะมีกำลังเต็มแรงเลยเรียกว่าพระเสาร์ถอยทีเดียวในชีวิตมึงแม่งพุ่งทะยานเลย อ่าเรียกว่าเป็นมหามงคลในการบู๊ดะฉะแหลกอย่างยิ่งแจ่มจริงๆนะครับและมันนานด้วยเรียกว่าดีเลยเอาละครับเรารู้นะครับว่าเสาร์ถอยนี่ค่อนข้างให้คุณสูงแล้วพระเสาร์ถอยไปไหนอ่ะ อ่ะถูกไหมมันถอยแล้วมันถอยตกอะไรเสานี่ครับถอยเข้าสู่พระครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามสิงหายาวไปถึงสิบสี่กุมภาพันธ์ปีหน้าก็คือต้นปีนั่นแหละครับเนี่ยอันดับแรกนะระวังเรื่องอุบัติเหตุเลยนะ หลักๆเนี่ยมันมันเสานะกระดูกกล้ามเนื้อนะฮะช่วงเจ็ดเดือนนี้ก็อย่าไปยกของหนักมากเออนะอย่าไปหันตัวเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยแกร็บเลยนะ แต่ที่สำคัญเสาเนี่ยมาประเด็นภพสหัสชัดเพียวนะครับนะการที่เสาเล็งภพเพื่อนฝูงสังคมยังไม่พอนะครับพระพุธแกเดินมาอยู่ในภพนี้อยู่ก่อนแล้วนะครับนะทำให้ราหูคู่ศัตรูเล็งสวบเขาให้แผลหนึ่ง ท่านต้องระวังเรื่องเพื่อนฝูงดีๆเลยเยี่ยแมทเนี่ยเนี่ยเดือนเนี้ยน่าจะหนักสุดในเรื่องนี้แหละฮะเรื่องเพื่อนนะครับระวังการมีปัญหาเรื่องของคนรอบข้างมีเหตุการณ์เข้าใจผิดพูดจากันไม่รู้เรื่องเอาเป็นว่าช่วงระยะนี้ก็ระมัดระวังรอบคอบกับคนรอบตัวเยอะๆหน่อยนะพูดอะไรสัญญาอะไรปั๊บก็ดูดีๆแล้วระมัดระวังการมีปัญหาผิดใจขัดใจกันด้วยนะพูดอะไรน้ำผึ้งหยดเดียวตัวดีบอกเลยนะดูพระพุธดาวประจำตัวกันมั่งครับพุธยกเข้าเรือนการเงินนะครับตั้งแต่ต้นเดือนนะครับสามสิงหา แปดโมงห้าสิบห้าถึงยี่สิบห้าสิงหาสามทุ่มยี่สิบสี่พูดง่ายๆคือพุธเข้าเรือนการเงินเต็มเดือนครับยี่สิบสองวันนะครับแปลว่าพุธจะจรเจอพระอาทิตย์คู่ฉลาดเฉลียวคาเรือนการเงินไปเลยครึ่งเดือนแรกนี้ท่านมีแผนที่อยากจะหาเงินนะครับอยากจะเกิดไอเดียต่างๆจะค้นพบลู่ทางต่างๆอันนี้ผมทายร่วมนะครับระหว่างอาทิตย์กับพุธคู่กันมาเลยนะครับจะเรียกว่าการหาช่องทางในการหาเงินจะได้กลิ่นเร็วอาจจะมีโอกาสอย่างมหัศจรรย์แต่แต่ถ้าเกิดท่านจะคิดเริ่มเริ่มต้นแบบทำลงมือทำจริงๆเนี่ยผมว่าท่านรออีกหน่อยนึงนะผมแนะนำว่ารอไปถึงวันที่ยี่สิบสองสิงหาไปก่อนนะครับสี่โมงสามสิบแปดพระศุกร์จะย้ายมาแจมด้วยและศุกร์มาแมตช์นี้เนี่ยและมาตรฐานเป็นราชาโชคคือโชคสองชั้น อ่าพระศุกร์เจ้าเรือนปุตตะด้วยนะคือการริเริ่มโดยตัวภพมันอยู่แล้วฉะนั้นการลองอะไรใหม่ๆเริ่มสิ่งใหม่ๆไอเดียปิ้งแว็บทั้งหลายไอเดียลาห่ำทั้งหลายจะทำได้โดยง่ายและยิ่งถ้าท่านทำอย่างที่ผมแนะนำไปเมื่อตะกี้ว่าไอ้ช่วงครึ่งเดือนแรกนะมึงค้นทางอุ้ยเฮียเล่นเหลวแล้ว ค้นหามึงก็หาลู่ทางต่างๆอ่าทำการบ้านหน่อยว่ากูจะทำอะไรหาแนวแนวหน่อยมันมีลู่มาให้อย่างเงี้ยนะแล้วพอเราเริ่มจับได้เราล็อกแล้วกูรู้ว่ากูล็อกเป้าแล้วเนี่ยยี่สิบสองสิงหาพัวมับมึงลุยเลยโหมันเริ่มปลื้ดเลย ทันไหลเลยอ่าเนี่ยนี่กูชี้ช่องรวยให้มึงแล้วนะอ่าลองไปหยิบใช้ปรับให้เหมาะสมแล้วแต่ละคนได้เลยครับลุยกันโลดพระอาทิตย์ให้คุณในช่วงครึ่งเดือนแรกไปแล้วครับพอเข้าครึ่งเดือนหลังนี่กูยิ่งดีไปใหญ่นะหลังจากวันที่สิบเจ็ดสิงหาบ่ายสามยี่สิบสี่พระอาทิตย์กลับบ้านเป็นเกษตราธิบดีเรียกว่าดีที่สุดในรอบปีเนี่ยพบเพื่อนฝูงสังคมเอ้าเพื่อนช่วยแหละ แต่ที่สำคัญนะอันเนี้ยฟังดีๆนะถ้าท่านอยากจะปังปุริเย่นะมันไม่ใช่เรื่องของเพื่อนเว้ยมันเป็นเรื่องของตัวอาทิตย์เป็นเกษตรเนี่ยพบเพื่อนเนี่ยคือแปลว่าเรื่องของการเข้าสังคม เสนอหน้ารัวๆเลยเออออกสื่อบ่อยๆโปรโมทเยอะๆอ่าเข้าสังคมหนักๆกูบอกเลยไม่ผิดหวังท่านจะได้รับการยอมรับกับสังคมนะฮะที่จะเอาตัวเองทุ่มใส่อย่างมั่นคงด้วยนะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้เนี่ยช่วงครึ่งเดือนหลังไม่เหมาะกับการหมกตัวอยู่บ้าน ต้องพยายามออกไปเที่ยวออกไปเจอคมออกไปอีเวนต์ต่างๆเสนอหน้ารัวๆนะครับแต่ก็อย่างที่ว่าแหละครับมันจะขัดกันนิดนึงนะฮะนะ <laughs> มันต้องมีแต่ตลอดเลยนะกูเนี่ย ทายดีๆไม่ได้แล้วต้องแต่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 ราหูเองก็เล็งอมอาทิตย์ด้วยนะครับฉะนั้นการเสนอหน้ารัวๆเนี่ยทำต่อไปเดินหน้าลุยได้เลยแต่ก็เหมือนเดิมครับแต่ที่ผมบอกนะฮะเดือนนี้ข้อควรระวังสูงสุดคือระวังคนเข้ามา คนที่เข้ามาในระยะนี้เนี่ยมันหวังผลประโยชน์อะไรกับเราหรือเปล่าระวังเสียรู้คนพูดง่ายๆคือโดนหลอกโดนโกงนั่นแหละครับนะฮะดวงแม่งกำลังขึ้นเลยอยู่พลาดท่าโดนหลอกหมดท่านะ เรียบร้อยกำลังแจ๋วๆเลยฉะนั้นสรุปเดือนนี้ดีมากนะครับเสาถอยครั้งนี้ให้คุณเปิดทางเรื่องการทำงานอย่างยิ่งแต่ท่านเองก็ต้องพยายามเจอหน้าเจอตาเข้าสังคมแต่ในทางกลับกันก็ต้องระมัดระวังคนรอบข้างจะมาฉกฉวยผลประโยชน์ต่อท่านเพราะว่าท่านจะชื่อเสียงเข้มข้นสวยงามคนมันแมงแมงหวี่แมงวองมันอารมณ์ประมาณแบบแมงวันตอมขี้อะครับ ไอ้กูยกตัวอย่างให้มันดีกว่านี้ได้ไหมวะ <laughs> เอออ่าแมงผีเสื้อตอมตอมตอมดอกไม้อ่ะ อ่านะฉะนั้นเนี่ยมันก็แนะนำนะช่วงกำลังขึ้นเนี่ยพยายามทำอะไรเองดีกว่าอย่าไปพึ่งพาอะไรมากอาจจะเจอคนที่ไม่ได้หวังดีกับเราแบบจริงใจลุยเองทำเองดีที่สุดนะครับ ชอบอกชอบใจอย่าลืมกดติดตามทั้งสามแพลตฟอร์มเลยครับทั้งบ้านฟ้าบ้านแดงแล้วก็บ้านดำ ท่านใดสนใจอยากรับคำพยากรณ์ส่วนตัวสามารถทักไปในส่วนของ Messenger บ้านฟ้าเท่านั้นนะครับพันพยากรณ์ทางเรามีแอดมินคอยรอตอบท่านยี่สิบสี่ชั่วโมงกราบขอบพระคุณ